AI ไม่ได้มาแทนที่มนุษย์ แต่คนที่ใช้ AI จะมาแทนที่คนไม่ใช้ AI คำถามนี้เราคิดว่าจริงไหมครับ ให้เวลาคิด คำตอบก็คือจริงแน่นอนครับ เพราะอะไร เพราะเราจินตนาการว่า AI อะครับไม่ได้มาแทนที่มนุษย์ แต่คนที่ใช้ AI จะมาแทนที่คนไม่ใช้ AI ความหมายคือเป็นความหมายทางอ้อมเนาะว่า ถ้าเราเป็นพนักงานบริษัท เราไม่เคยใช้ AI เลย เด็กรุ่นใหม่เข้ามา มีความสามารถในการใช้งาน AI เขาจะติดจรวดในการทำงานเร็วกว่าเราได้ ยกตัวอย่างเช่น เราต้องมาทำการหาข้อมูลในโลกออนไลน์เนาะที่เฉพาะเจาะจง เราใช้เวลาในการค้นหาข้อมูลและ dev เป็นรายงานเอกสาร เพื่อจะสรุปให้หัวหน้าเนี่ยใช้เวลา 4 วัน แต่พนักงานใหม่ที่เข้ามาครับ เขาใช้ AI ทำในโหมดที่เลือกสมองที่เก่งมาก ใช้เวลาในการทำเสร็จ 4 ชั่วโมง เป็นไงครับ เร็วมากเห็นไหม ความหมายคือ ถ้าเราสามารถใช้งาน AI เป็น แล้วเราก็มีประสบการณ์ในการทำงานด้วย หรือมีความเก่งในการทำงานด้วยเนี่ย มันจะคูณแบบ 10 เท่าไปเลยครับ ในพลังความสามารถของเรา เราก็จะทำงานให้เราทำงานได้เร็ว ถ้าหัวหน้ารู้เนาะว่าแบบเฮ้ย เราสามารถทำงานโดยใช้ AI แล้วปิดงานขายได้เร็วขึ้น หัวหน้าก็ได้ให้งานเราเยอะขึ้น เพราะว่าเรามีความสามารถที่เยอะขึ้น หรือถ้าเราทำงานเสร็จเร็วครับ เราก็เอาเวลาที่เหลือไปหาความสุขที่เราต้องการต่อก็ได้นะครับ ดังนั้นในเด็กรุ่นใหม่ครับที่เราจะเข้าทำงานหรือน้องๆเนาะที่เราจะต้องสมัครงานนะครับคำถามที่จะเจอบ่อยๆ ที่ต้องถามก็คือ คุณมีอะไรที่ AI ไม่มี ถ้าเราตอบได้ก็ดีมองภาพไหมครับ เพราะว่าในปัจจุบันจนถึงอนาคตเนี่ย AI เข้าถึงทุกคนแล้วในองค์กรต่างๆเนี่ยก็เริ่มมีการใช้ AI เป็นผู้ช่วยแล้ว ดังนั้นถ้าเราทำงานระดับเดียวกับที่เราทำ AI ได้เนี่ยถ้าคนจ้างงานเราเนาะเขาก็ซื้อ AI license มาดีกว่า แล้วก็ทำงานแทนเราได้เลยอันเนี้ยดังนั้นในคุณค่าในตัวเองครับ เราต้องไปหาให้เจอเนาะว่าถ้าเจอคำถามแบบเนี้ยเราจะปรับตัวเองอย่างไร หรือตอบคำถามยังไง ที่ให้เขาเลือกเราทำงานต่อได้นะอันนี้สำคัญ เพราะที่ผมบอกว่าช่องโหว่ครับณปัจจุบันของ Generative AI เนาะหรือตัว AI เนี่ยสามารถในเชิงของคอนเทนต์สามารถสร้าง prototype ให้เราได้ประมาณ 60-70%ที่เหลือเราต้องใช้ความเป็นมนุษย์และประสบการณ์ที่เชี่ยวชาญเฉพาะทางของเราเนี่ยในการมาตรวจสอบ AI อีกทีหนึ่งอันเนี้ยจะทำให้เราแบบดีได้ แต่ถ้าเราแบบไม่ใช้ AI เลยใช้ความสามารถของเราล้วนเนี่ยแบบเนี้ย4วันกับ4ชั่วโมงอะ่ะ คนจ้างจะเลือกใครมองภาพเห็นไหมครับ อันนี้สำคัญนะว่าดังนั้น ถ้าเราสามารถใช้งาน AI เป็นนะครับ เราจะไม่โดนคนที่ไม่ใช้ AI แทนที่แน่นอน เพราะเราใช้ AI โอเคเนาะอันเนี้ยสำคัญมากๆนะครับ เป็นสิ่งที่แบบต้องเรียนรู้เลยเนาะว่า AI ไม่ได้มาแทนที่มนุษย์ แต่คนที่ใช้ AI จะมาแทนที่คนไม่ใช้ AI